ข้าพเจ้านายวิชกรดวงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหง ข้าพเจ้าขอแสดงเจตนารมณ์ต่อเพื่อน ข้าราชการครู ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ด้วยสำนึกและความตระหนักในความรับผิดชอบที่มีอยู่ ในการปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความสุจริต เที่ยงตรง และจะยึด มั่นต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบ โดยการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติงานทุกขั้นตอนตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับอย่างครบถ้วน สอง ปลูกฝังและสร้างความตระหนัก ค่านิยมในการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน สาม ไม่ยอมรับพฤติกรรมการทุจริตคอร์รัปชัน และไม่ทนต่อการปฏิบัติทุจริตที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสังคม สี่ ปลูกฝังจิตสำนึกให้ผู้เรียนของสถานศึกษาตระหนักถึงผลร้ายและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ห้า ประสานงานและให้ความร่วมมือในการดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ รวมทั้ง ร่วมดำเนินการในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตทุกรูปแบบ อย่างเต็มกำลังความสามารถ ข้าพเจ้าขอยืนยันว่าโรงเรียนบ้านแหงจะยึดมั่นในการ เป็นส่วน ราชการที่มีความโปร่งใสและพร้อมตรวจสอบได้ จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันประกาศณวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม